Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
สวัสดีครับ วันนี้พามาคาเฟ่ใหม่ ย่านบางบ่อ วันนี้เราก็ explore ทุกที่ที่แบบ มีคาเฟ่น่าสนใจให้เพื่อนๆดู คาเฟ่นี้จุดเด่นอยู่ที่ทรงแบบ ยุโรป ยุโรปแล้วก็มีต้นมะกอกต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราตามมาดูกัน จะกางร่มไหม กางเหรอ ดูสิบรรยากาศมันดีมาก ไม่ร้อนเลยวันนี้ เหมาะกับการเดินเล่นชมสวนอังกฤษแบบ
ดูสิหมอกล่องลอยเลยอ่ะ
ดูนี่เป็น สวนอังกฤษนี่นะ มาถ่ายน้องแมวหน่อย มีผู้จัดการร้านมาต้อนรับ ออยนี่ ไปเข้าไปเลยค่ะ พาท่านผู้ชมเข้าไปเลย แต่ตอนหนักไป
ผู้ชมจะเห็นตูดดิฉันไหม
อันนี้เป็นมะนาวโน่โน่มะนาวเหรอโน่เลมอน
อเมริกาโน่น้ำผึ้งเลมอน
อ่า อันนี้อ่ะ
อเมริกาโน่ น้ำส้ม
ส้ม
อเมริกาโน่ดอกมะพร้าว
อ่า
มอคค่าลาเต้
มอคค่าลาเต้ของใครอ่ะ ดีไหม
อเมริกาโน่ส้มดีหอมหอมส้มแบบส้มเลยอะกาแฟดี
กาแฟล่ะ กาแฟเหมือนลาเต้เมื่อวานไหม
ไม่เหมือน dirty เมื่อวาน dirty คือแบบไม่
มัน dirty อร่อยไหม
อร่อยอันนี้ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
กาแฟดีไหม
ใช้ได้ไม่หวานมาก
ไม่อร่อย
นะ
น้ำส้มอร่อยกว่า
อันนี้อะไรนะ นี่มอคค่า มอคค่าเราเป็น โกโก้ดีไหม
ครีมของฉันที่หอมอร่อยเนอะออยนอน
ปกติ ปกติเหรอ
ออย
อันนี้
ครับพออิ่มท้องกันแล้วนะครับ ก็พากันมาเดินถ่ายรูปเนาะในร้านมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ถ้าออกจากประตูทางด้านในร้านมาก็จะพบกับบริเวณสวนแบบนี้เลยนะครับ ก็เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยนะ
เลมอนไม่ใช่เมลอน เลมอน
ลูกอย่างใหญ่อ่ะ
อีเลมอนไปล่อนเลย
นี่อยากเอาต้นนี้ด้วย
อากาศดีเวอร์
อากาศเหมือนซ้อมตกนรกเลยอ่ะ
ครับกับอีกหนึ่งคาเฟ่ที่แนะนำเลยนะครับสำหรับสาย cafe hopping เนาะ จะเห็นว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะแยะให้เราได้มาถ่ายรูปกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและเพื่อนๆต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย